จะจบแล้ว
ครับ
เขาบอกจะเสียแล้ว
สวัสดีค่ะหมอหนุ่ม
ครับสวัสดีครับย่าจีครับ
จ้าเป็นไงลูกไปอะไรมันเมื่อวานนี่นะ
ก็จะเดินทางไปเกาะพะงันสุราษฎร์ธานีเนาะต้องเดินเท้าหนึ่งพันเจ็ดร้อยโล
อ้าวเดินทางยังไง ไม่มีรถ
ก็กลัวโควิดนะครับ ผมก็เลย
เขาก็เดินลัดป่า
เดินรับไปเรื่อยๆจังหวัดจะขึ้น
โอ้ยมันไม่ได้
มาจาก
เขา
ลูกมันไม่ได้
มาลาเรียเนี่ยยุงยุงไล่เราจะกัดเอา
จะ ไปออกอะไรคำชะอีนะคำชะอีอะไรเนี่ยครับอะไร
มันไม่ได้ ไม่ได้เพราะว่ามันป่านี้เข้าไปลึกๆนี่มันจะเป็นสลับซับซ้อน
ครับ อ๋อ ครับ
หลงทางอะไร
อยู่ตรง หลงเลยอย่าเข้าไปขนาดหญ้าเกิดในพื้นที่นี้ก็
ครับ ครับ
อ่า
ยังไม่ได้
อ๋อ ครับ
มันจะเข้าไปแล้วมันจะ
อืม
แบบเขาบอกว่าไปข้ามเครือเขาหลง
อ๋อนั่นนะครับ
เออเจอ
อ่า
ที่ที่ผมเคยหลงเข้าไปเจอเครือเขา
เขาลง
เออข้ามเครือเขาหลงนี่มันจะหลงมันจะเหมือนกันหมดเลยแล้วก็อยู่ในนั้นแหละ
หลงนะครับ ใช่ครับ จำที่หมอหนุ่มหลงป่าครั้งแรกได้ไหมครับ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจหรือว่าสร้างกระแสนะมันเป็นไปเอง
อ่านั่นแหละ
แล้วก็ที่ย่าบอกว่าเครือเขาหลงนั่นแหละครับ
อ่า
ที่
นั่นแหละ อย่าไปเลย มันเขาสลับซับซ้อน
ที่ ที่ตาถา
นายพรานเก่งๆยังไม่กล้าไปนะนายพรานแบบ
เอออย่าไปเด็ดขาดถ้าไปก็ต้องไปรถอ่าหรือว่าเหมารถไปอะไรไป
ครับ ตา
อย่าเดิน
วันนั้นตาถาก็บอกแล้ว แฟน เอ่อแฟนจะจำลอง
ไปเครือเขาหลงน่ะไม่เป็นไรถ้าไปเจอเครือสาวหลงเจ้าเสร็จเลย
ครับ อ่าครับ ครับ
อืมสาวกับ
เขาหลงนี่มันเป็นเขาหลงนี่ข้าไปนี่มันจะวกเวียนอยู่ในนั่นเลย
ครับ
ขนาดย่ายังไม่กล้าขึ้น
ครับ ก็ทนายสมเกียรติก็โทรมาบอกให้มันนมกลับเลย
อย่าไป
แล้วก็ FC แล้วก็แม่ผู้ใหญ่เลยหลายคน
FC โทร FC โทรไปบอกว่าเมื่อวานนี้ย่านก
สวัสดีครับเพื่อนๆในสาวมอมนะครับ
ยายนกโทรบอกว่า
ครับเยอะ
พี่ DIY
คุย
มากเลยครับให้หมอหนุ่ม
นะครับ
อ๋อ
กลับมาอย่าอย่าดิ้นรนข้ามเขาไปอีกครับ
ไอพิกเซลนะครับ
อย่าไปเด็ดขาด
อันตรายครับ ก็บ่าวต้นทั้งเอ่อ
เพราะว่ามีมีมี
เชื่อยาคิดอยู่แล้ว
F มีมีมีคนหลง
กัปตันตามหาน่าดูครับนายโพธิ
มีคนหลงในเขาน่ะ
จับหมอ
ครับ
ไปบวชดีไหม
แล้วมันหาไม่เจอน่ะมันมันเป็นถ้าขึ้นไปบนเขานะมันจะเป็นสลับซับซ้อน
อ๋อครับครับ ครับ
มันจะมองลงไปไม่เห็นเลยนะ
อ๋อครับ
มันรกมาก
ครับ
แล้วยังไงถึงตามเจอ
ฮะเพราะว่าตามเจอก็โอ้ยรอแร่
ครับ
เพราะอะไรเกือบตาย
เกือบตาย
อ๋อครับ
รอแร่ไม่ต้องไป
ครับ
ขนาดชาวบ้านเราก็ปีที่แล้วก็มี
ครับ
มีคนที่บ้านกกตูมก็ไปหลงหาเห็ดใช่ไหม
อ๋อครับ ครับ
นั่นแหละ
ก็หมอหนุ่มยังไม่เลิกล้างนะครับย่าชิหมอหนุ่มก็ต้องเดินทางอยู่แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนจากการเดินเขาไกลกลายเป็นขี่รถ
อ่า ขี่รถเอา ขี่รถเอา
อ่า PCX แต่ว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องมีงบอยู่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทจะได้
อ่า
PCX ขับไปหรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้ว่าใครจะขายให้ผมหรือเปล่าเนาะ
อ๋อ
เก็บ
ในใน
อืม
ทรงไม่อยู่
ตรงนี้
มันเป็นยังไง
เพราะว่า
มันเป็นยังไง
ครับ
อืม
ก็จะหมอหนุ่มจะไม่ดื้อดึงการขึ้นเขานะ เพราะว่า
อย่าไปเด็ดขาด
ก็ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านหรือว่า FC หลายๆท่านบอกว่าหมอหนุ่มจะเดินขึ้นเขาอีกเนอะมันอันตราย
อันตราย อันตรายมากเลย
พี่ผมมีประสบการณ์เดินป่านะ
ครับ
มันมันไม่ใช่ง่าย ๆ นะ ตอนเดินตอนคืนนอนตอนคืนเนี่ย
ครับ
ต้องนอนข้างบนนะนอนในพื้นนี่นี่ไม่ได้นะ
แต่
ทั้งแม่ทั้ง
ย่า
ต้องนั่งห้างนั่งห้างนะ
ยุง ทั้งยุง ทั้งงู
ทั้งยุงทั้งงูทั้ง
ใช่ใช่เมื่อ
ทั้ง
หลายอย่าง
หลายอย่างสัตว์อันตรายหมดเลย
เมื่อวานเจอเจอกระต่ายครับย่ากระต่ายกับหมูป่าข้างบนยอดเขาอะมันมีด้วยอะครับผมเลย
เออ อ่า
เนี่ยแค่เขาลูกแรกแค่
ตกใจ
อ่า
นี้นะ
เขาไม่ได้เลี้ยงไว้ใช่ไหมครับ
ไม่เลี้ยง
แล้วไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงแล้วแล้วขึ้นไปเขาลูกนี้
ครับ
แล้วไปอีกลึกเข้าไปยิ่งน่ากลัวกว่า
เออ
มันเขาบอกมันมีงูใหญ่นะครับ
นี้อีก มี
โอ
เข้าไปลึกยิ่งยิ่งน่ากลัวนะ
ครับ แต่เมื่อคืนเจอกระต่ายกับหมูป่านะที่ไอ้เมื่อวานที่เราเดินขึ้นไปอะไปถึงยอดเขาจะลงเขาอีกฝั่งแล้ว
อ่า อ่า จะจะขึ้นไปนี่ชันแล้วก็ชันเป็นหน้าผาด้วย
แอดมินเป็นกำลังใจให้นะครับหมอหนุ่มเบลบอก
ครับ
เป็นหน้าผาหมอหนุ่มถ้าไม่ชินทางจริงๆ ถ้าไม่ใช่หมอพราน
ครับ ครับ
ถ้าไม่ใช่พรานป่า ถ้าไม่ใช่อะไรนี่เราจะไปไม่ถูกเลย
ใช่
อืมครับ
เราไม่รู้ทางที่จะไปเลย
อันตราย
เพราะว่ามันมันหลุบเขาเนี่ยมันจะมีขึ้นเขาแล้วมันมีหน้าผา มันมีอะไรสลับซับซ้อน
ดีนะครับ ดีนะทุกคนตามหาหมอหนุ่มก่อนนะไม่งั้นหมอหนุ่มไม่รู้จะเป็นไงต่อนะครับ
อ่า อ๋อป่านนี้
ก็คงหิ้วศพลงมาแล้วครับป่านนี้ครับ
จ้าใช่
รถรถรถขายบอดต่อยไปแล้ว
บอกต่อนะครับแต่ต้องการรถ PCX
ถ้าเหมถ้าเหนื่อยนี่หิวน้ำหิวอะไรเนี่ย
ในราคาหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ผมมีให้พร้อมเลยนะครับ
เออแล้วขอ
มีเงินสดอยู่ครับ
เดี๋ยวลุงหวางขอถามหน่อยแล้วไปแล้วมีคนรู้ไหมว่าคุณหนุ่ม
ครับ อ๋อไม่มีใครรู้ครับ
ไป น้องไม่ไม่ได้บอกเหรอครับ
เพราะผมไม่เคยบอกใครเวลาผมเดินทางไปทั่วประเทศเนาะแต่
อ่า
นึกว่าหมอหนุ่มไปสร้างคอนเทนต์
ครั้งนี้คือเราไม่ชินพื้นที่
อืม
ตามเขา แต่เตรียมเมื่อวันคือที่นอนสามวันไม่ค่อยรู้ก็คือเตรียมร่างกายให้แข็งแรง
ไปแล้วบอก
โอ้ครับ เมื่อวานนี้
สองแพ็ค
เอาไปสิ
ผมเห็น
กระเป๋าเรียบร้อยหมดแล้วเพื่อเดินทาง
เออเมื่อวานนี้
ไม่ได้ไป
ส่วนร้านก็ทิ้งเนี่ยผมไปไหนตั้งแต่อยู่ที่ไหน
ผมก็เห็นอยู่
ผมจะทิ้งร้านนี้เลยเดี๋ยวพี่ๆน้องเขาเก็บร้านให้ผมเองแล้วกลับมาใหม่
อ๋อ
อืม
ครับ
นี่แหละผมก็ได้ยินเขาพูดว่าอ้าวไปตามไปตามไปตามหาใคร
แต่ เผอิญที่ผมเดินทางไปขึ้นเขา ผมใช้ Google Map ไงมันจะมีเหมือนดาวเทียมลงมา มันจะเห็นว่ามีต้นไม้มีภูเขาจะเห็นภาพทั้งหมด
มันคือสัตว์เหรอ
อืม
เขาก็เลยเป็นห่วงว่า
กล้องใครนี่
มันเกิดเกิดอะไรขึ้นมาเดี๋ยวหมอหนุ่มอันตราย
นี่
นั่นแหละ
นะให้กลับมา
ชัดดีเดียววะ
อันตรายจริง ๆ ครับ ถ้าขึ้นเขาครับ
ครับ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนอีก
เพราะในพานยังพลาดใช่ไหมครับครับ
อืมนั่นแหละ
นายพรานยังพลาดเลยอย่าไปเลยย่าจะแนะนำ
ไอ้พายังพลาดอย่าไป ผม
คืน
ว่าไม่ต้องไปเลยถ้าไป
ก็บอกแล้วเมื่อวานอ่ะถ้าหมอหนุ่มออกจากป่าไม่ได้
หลายอย่าง
ถ้าจะถ้าจะกลับบ้านอ่าถ้าจะ
จริงๆอ่ะ ให้หมอหนุ่มขึ้นที่สูงนอน
อ๋อครับ
กลับบ้านก็
ผมบอกแล้วเมื่อวาน
ไปรถดีกว่า
ครับ
ขึ้นรถดีกว่า
ครับ
จ้าอย่าอย่าเดินทาง
ก็ยังไม่ลดจ้ะ อยากก็ต้องไปนะครับ
เวลาพี่ขวานนะ
แต่ว่ารอรอรถ
จ้า
PCX อยู่ครับ ผมจะขับไปหนึ่งพันเจ็ดร้อยโลเหมือนกัน
ถ้าไปคราวนี้บอกให้รู้ด้วยนะ
จ้า
อ๋อ ต้องบอกแม่ผู้ใหญ่หรือบอกย่าที่หรือบอกโทเอ่อ
ไปหาไม่เจอ
นานาสมเกียรติแล้วก็บอกเอ่อ FC แล้วก็บอกพี่ยูทูบเบอร์ทั้งหมดครับ
เสือของข้าไปกินมีเสือไหมครับแม่ย่าชีมีเสือไหม
เสือเหรอเสือเหรอ
มีนะ ใช่ มันเขาบันทึกขนาดนี้
อ๋อเขามันทึบนะมันมันน่ากลัวมากนะ
ครับ
มันน่ากลัวตอนคืนนี่
ภูหลวงและภูผาแอกครับ
กลางคืนยิ่งน่ากลัวภูหลวงภูผาแอกภูผาเฮียมันไม่ได้ใช่นี่นะมันสลับซับซ้อนมาก
อ่า
ครับ เมื่อคืนเดินไปก็กลัวจะหลงนะครับ เพราะไปตามท่อเลยท่อที่มันขึ้นไปครับ
อ่า เออ นั่นนะขึ้นภูผาแอก
ไม่งั้นมันจะหลงครับ
ขึ้นไปแล้วก็มันเป็นหน้าผาอีก
ครับ
ก็ถามคุณหนุ่มดูเลย
ถ้าหมอหนุ่มไม่รู้ว่าจะเดินขึ้นหลังเขายังไงก็ไม่ได้
ถ้าเรามองแบบนี้บอกว่าคิดว่ามันไม่อันตรายฮะ
ใช่ใช่พอเดินไปจริงแล้วมันไม่ใช่ครับ
อืม
มันขึ้นทางแบบชันอย่างนี้นะ
โอ้ยมันอันตรายอ่า
นั่นแหละ
เพราะว่าวานกับตันน้ำซิ่งกับนายโพธิเดินขึ้นไปรู้เลยว่า แกหายใจไม่ออกขนาดเดินมันขึ้นไปแค่สองร้อยเมตรนะแกต้องพัก
อ่า
แล้วแกหายใจลุยลินเนาะถ้าแกเดินมากกว่านั้นประมาณครึ่งกิโลนะรับรองต้องเข้าโรงพยาบาลแน่นอน
ใช่แล้ว
เพราะว่ายากการขึ้นเงี้ยมันมันความกดดันในหัวใจแล้วมันจะหายใจไม่ออก
ชันมากเออชันมาก
หายใจไม่ทัน
ขนาดนายพรานนะ
มันไม่เหมือนถนนนะครับทางมัน
ใช่ครับ
ขนาดนายพรานยังเมื่อก่อนยัง
ไม่เรียบนะครับมันไม่มีทาง
ยังเสียชีวิตเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
เดินเขานี่หลังภูลูกนี้แหละนี่
อืม
ครับ
เขาช็อกเลย
ถ้าขาดน้ำเมื่อไหร่คือตายนะครับ
ตาย
เพราะว่าไม่มีอะไรกิน
ตายเลย
แต่ร่างกายผมคือมันมันไม่เหมือนใครครับ ที่ผมเดินเข้าผมเคยเดินมาแล้วแต่ว่าที่นี่ผมไม่เคยเดินไงมัน
อืม
อืม
ก็ไม่รู้ว่า
อืม
เอาเก็บไว้น้ำมนต์
อ่าข้างหน้าเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ครับผม
เพราะว่าไม่เคยสำรวจมาก่อน
เออใช่
นั่นแหละ
เขาก็เลยเป็นห่วงหมอหนุ่มให้หมอหนุ่มลงมา
ขนาด อืม
สวัสดีขวัญนะครับ
ใช่ไหมครับ มันก็ถือว่าอันตราย
ขาดน้ำขาดอะไรค่าข้าวในสามวันนี่ไม่ตาย
ครับ
แต่ขาดน้ำเนี่ยวันเดียวตาย
ใช่ครับใช่
เราไม่รู้แหล่งน้ำอยู่ที่ไหนไง เราจะไปหาที่ไหนแหล่งน้ำ
นี่ถ้าหมอหนุ่มจะไปเดินตามถนนไปเลยถนนมันบอกอยู่แล้ว
ก็
ไปถึงอยู่แล้วถ้าจะไปจริงอ่ะ
ถ้า ถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมอยากให้บ่าวต้นขึ้นเขาไปถึง แล้วก็ลองดูแล้วลงมาเป็นไง
ผมไม่ขึ้น
นะครับ
ผมมีประสบการณ์ผมไม่ขึ้น
ครับ
อันตราย
ครับผม
อันนี้อยากอยากจะ
อ่า
ครับ
พิสูจน์ป่าดู
ก็ลองขึ้นไปครับทักสองสามร้อยเมตรจะรู้ว่า
เออ
ไม่ขึ้นแล้วครับ
ร่างกายคุณเป็นยังไงครับ
อืม
ความกดดันในในหัวใจแล้วก็ระบบปอดคุณนะครับ
นั่นแหละ
จะรู้เรื่องเลยที่ที่ผมเริ่ม
ย่ารู้ เพราะว่าย่าเคยขึ้นบ่อยๆ
ย่าเคยขึ้นมาก่อน
ตอนนั้นขึ้นหาผักหวานขึ้นหาเห็ดขึ้นหาหน่อไม้
มันหายใจว่าใจเต้นแรงบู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 
ใช่ ขึ้นหาเห็ดหาผักหวาน
ถ้าคุณไม่ได้กินน้ำเรียบร้อยนะครับ
ขึ้นหลังขาวขึ้นโอ้ยขึ้นหมดปี
ครับ มันเหนื่อยครับ
ตอนนี้ไม่ขึ้นแล้วตอนนี้
ครับ
เป็น YouTube จับแต่ขากล้องอย่างเดียวแล้วตอนนี้
อ๋อครับครับ
อืม
ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าตอนนี้หมอหนุ่มเปลี่ยนความคิดจากการขึ้นเขาลงเขาจะไปเกาะพะงันหรือไปออกไปอัมเจอีหรือเอ่อกาฬสินธุ์เปลี่ยนเป็นขับรถ
จ้า จ้า
PCX ดีกว่า
จ้า
ครับไปเรื่อยๆครับ
จ้าก็ให้หมอหนุ่มกับเกาะอาสนังด้วย
ขอบคุณครับผม
ความสวัสดิภาพความความอันนี้เนาะ
ครับ ครับ
ประสบความสำเร็จเนาะหมอหนุ่มเนาะ
ครับ ก็รอผู้ใหญ่ใจดีครับ
ค่ะก็ย่าก็
จะขายรถ PCX ให้ผมในราคาหนึ่งหมื่นห้าพันบาทก็เชิญนะครับ ผมจะได้จากการปีนเขาการขับรถไปตามท้องถนนปลอดภัยกว่า
อ่า จ้าจ้า
แต่ไงก็ต้องไปร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมาผม
จ้า
ในลูกมวยทำแปลก
มีแผนต้องไปอยู่แล้วครับ
จ้า
ครับ เพราะผมอยู่
ถ้าไปก็ให้หมอหนุ่ม
ครับ
อ่าประสบความสำเร็จเนอะ
แต่ผมกลับมานะครับ ไม่ใช่ผมไม่กลับมาแล้วผมจะบินไปบินมาถ้าอยู่นู่น บินจากเกาะสมุยลงที่สกลนคร
จ้า จ้า
แล้วแอร์โฮสเตสก็จะเห็นหน้าผมบ่อยๆเนาะ
จ้าก็ให้ไปเจอแฟนที่นู่นเด้อ
ว่าบินไปบินมาบินไปบินมา ก็สาวฝรั่งก็จะมาประมาณเดือนธันวาครับ มาสองคนครับ
ใช่
มาจากบราซิลนะครับ
ใช่ เออ
มามาหาหมอหนุ่ม
ให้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 หมอหนุ่มพบรักจาก
ครับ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 
ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะคะ
ครับ ครับครับครับ
ๆครับ
จ้า.